รถไถน้อยซื้อคันละเท่าไหร่ครับนี่ รถไถแบบนี้ คันละ 18,000 บ่ โอ้ เข้าท่าดีเนาะครับเนาะ คันละ 18,000 เพิ่นว่าพี่น้อง เออ เข้าท่าดีเนาะครับเนาะ เข้าท่า เข้าท่า รถไถน้อยพี่น้อง เพิ่นบอกว่าราคา 18,000 เข้าท่าดีครับพี่น้องครับ รถไถน้อย ไถได้คือรถไถนาเดินตามแบบตัวใหญ่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ตัวน้อยนะครับพี่น้อง โอ้ เข้าท่าดีครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นไถกลับมา โอ้ เพิ่นสิเปลี่ยนแนวไถมันอีกครับพี่น้องครับนี่
หมู่ข่อยนั่น หมู่ข่อยผู้หญิงไถเองได้
บ่
ผู้ชายไถ
โอ้ มันเปลี่ยนก็เปลี่ยนบ่ยากบ่ครับเนี่ย
บ่ยาก
อ๋อ เปลี่ยนเองก็ได้นั่นน่ะ นั่นเพิ่นเปลี่ยนอยู่นั่น
ยกร่อง ยกร่อง มันขึ้นร่อง ยกคู่
โอ้ นั่นแค่เอาสบใส่แค่นั้นบ่
จ้ะ
โอ้ เปลี่ยนง่ายๆ เลยเนาะนั่น เอ้า เรียบร้อยแล้วบ่นั่น โอ้ รถไถนาน้อยครับพี่น้องครับ รถไถนาน้อยราคา 18,000 บ่
บ่เมื่อย
ซื้อเงินสดบ่ครับนี่ 18,000 เนี่ย โอ้ เข้าท่าดีเนาะ
บัดที่นี่ก็เลี้ยวก็ไปคลอง
เครื่องนี่มันเป็นเครื่องสูบน้ำบ่ครับเนี่ย
ถูกต้อง
อ๋อ เขาดัดแปลงเอาเครื่องสูบน้ำมาใส่เนาะ
ตัวนี้เป็นอันความคิดของคนไทย
บ่
เนี่ยเลี้ยวไปฝั่งพุ้น เลี้ยวไปคู่พุ้น เออ เลี้ยวเข้าคู่นั่น เลี้ยวเข้าคู่นั่น เออ นั่น
โอ้ รถไถนาเครื่องสูบน้ำเนาะ
เออ นั่นล่ะ เห็นบ่นั่น
เออ เข้าท่าดีตัวละเนาะ รถไถนาเครื่องสูบน้ำนะครับ พี่น้องครับ มันดัดแปลงแบบว่าเขาดัดแปลงใส่เครื่องสูบน้ำมาใส่เนาะ
เออ เด็กน้อยวัยรุ่นบ่กันเฮ็ด
โอ้ บ่
ไปซื้อมาจากยางซุ่มนี่
โอ้
ยางซุ่มยโสบ่
ยางซุ่มน้อยบ่
เออ เฮ้ย ยโส ยโสบ่หลายกว่า
บ่
เออ
ซื้อมาโดนแล้วบ่
ซื้อมาได้ 2-3 ปีแล้ว อ่ะ พ่อก่อน
เออ มันก็ทนทานดีเนาะครับเนาะ เบิ่งแล้วนี่ เออ
พวกหมู่ข่อยมีแต่ผู้หญิงได้
โอ้ เฮ็ดตัวนี้นี่มันเท่านี้
จ้า พากันยก
เพราะว่าผู้หญิงก็ไถได้เนาะ
เออ ผู้หญิงก็
มันน้อยนะ มันบ่คือคันใหญ่เนาะ
เอาขึ้นรถเข็นน่ะ เอาขึ้นรถเข็นแล้วเฮาลากไป
เออ เวลาไปฮอดก็เอาลงแล้วก็อันนั้นเลย ไถเลย โอ้ย เข้าท่าดีตัวนี้ รถไถนาน้อยราคา 18,000 ว่าติ โอ้ ใส่น้ำมันเบนซินธรรมดานี่เนาะครับเนาะ
ไปเลยเด้อ ไปเลยเด้อ เมื่อย